ไผ่ออกก็คือคนนั้นหนักเลยนะ
เออ
ว่าน้อยออก ครับ โอเค
ถ้าพร้อมเราบอกเด้อ
นี่
บ่หันสิ
ใช่ไหม
เออตบละยืนตบละ
แม่น
บิน
แม่นนะ
เดี๋ยวเราไปดีกัน
พี่โห
แม่นแม่น
อุ้ยคิน พี่แคท
ยัง
โอ้ยพี่เท่
เปิดใจ
พี่แคท
แบบรุนแรงมากเลยนะหัวสั่น
ปีตบน้องอ่ะโป๊ะโป๊ะ
เดี๋ยวพอตำแหน่งนี้นั่น พี่โผ แม่
เสียง
แม่
มิน แม่นะ
โอเค
จากทิศทางมือ กิน
เอาเลย
เก่งคอวะแล้วนะ กิน
ไปล็อกแรกค่ะ
มิน โมเมนนะมอ ไงต่อเหมือนเฮ้ย กิน